เราก็จะมาดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สมการเทอร์โมเคมีว่าลักษณะพิเศษของมันเป็นอย่างไร คุณสมบัติตรงนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจ มันเอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือ เราจะต้องรู้ว่าไอ้ค่า delta H เนี่ย มันเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนโมลของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าในสมการเคมีของเราเนี่ย มันมีการคูณตัวเลขใดๆเพิ่มเข้าไป มันจะส่งผลต่อ delta H ตรงนั้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีสมการของน้ำนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากน้ำแข็งไปเป็น ของเหลวเนี่ย เราจะได้อะไรครับ เราจะได้ว่าจากตรงนี้สถานะ S ไปเป็น L มีค่า delta H เป็นบวก 6.01 กิโลจูล ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนจำนวนโมลนะครับ โดยเอาเลข 2 เข้ามาคูณ ถ้าเอาเลข 2 เข้ามาคูณตรงนี้ ตัวนี้ก็คูณด้วย ดังนั้น delta H ก็ต้องคูณด้วย เพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนสารถูกไหม ถ้าเป็น 2 โมล เราก็เอา 2 มาคูณ เราจะได้คำตอบคือ 12.02 กิโลจูล นะครับ เราได้นี้แล้ว อันนี้เป็นคุณสมบัติแบบแรก แบบที่ 2 ถ้าเรามีสมการเคมี แล้วเขาระบุ delta H มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการกลับข้างของสมการเคมี ให้อยู่ในทิศทางที่ตรงข้าม เช่น เรามีสมการเคมีอันนี้อยู่ การเผาไหม้ของมีเทน ทิศทางมันไปทางนี้ใช่ไหม delta H คือค่าเท่ากับเท่านี้ ตรงนี้คือสารตั้งต้น ตรงนี้คือสารผลิตภัณฑ์ ถ้าเราอยากให้ฝั่งนี้ เปลี่ยนเป็นสารตั้งต้น เครื่องหมายลูกศรมันจะต้องย้อนกลับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ และมีผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้ ซึ่งเขาไม่นิยมเขียนลูกศรกลับมาเป็นแบบนี้ เขาจะเขียนสมการใหม่เลย ก็คือเอาคู่นี้ที่เป็น ผลิตภัณฑ์เดิมมาเป็นสารตั้งต้น แล้วได้เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเอานี้มาวาง ตรงนี้เป็นการลักษณะที่เรากลับข้างสมการเหมือนกับคูณด้วย-1ดังนั้นถ้าคูณด้วย-1ตรงนี้ถ้ามันมีเครื่องหมายลบ เอาลบเข้าไปคูณ ลบเจอลบจะกลายเป็นบวก เครื่องหมายจะอยู่ในลักษณะที่ตรงข้ามกัน โอเคใช่ป่ะ อันนี้กลับ สมการเปลี่ยนเครื่องหมาย จากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก นะครับ ถ้ามีทั้งการ กลับ สมการและมีการคูณจำนวนโมลด้วย คุณก็ต้องเอาค่าตรงนั้นมาใช้ทั้งคู่ คุณอาจจะกลับสมการตรงนี้เสร็จแล้ว คุณอยากจะเอา2คูณตลอด ทั้งสมการนี้ 2 ก็ต้องกระจายมาอยู่นี่ อันนี้ก็เป็น 4 อันนี้ก็เป็น 2 อันนี้ก็เป็น 4 ตรงนี้ก็ต้องมี 2 เข้าไปคูณอีก นะครับโอเคนะสองข้อนี้ไม่ได้มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อนเลย การบวกลบสมการปฏิกิริยาคุณอาจจะมีสมการที่อยู่หลายสมการสามารถเอามาบวกลบกันได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยไอ้คำว่าลบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลบ นะครับเขาจะบวกอย่างเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะลบเนี่ยเราทำมาแล้วไงทำมาจากขั้นไหนทำมาจากขั้นที่เรา กลับฝั่งของสมการเนี่ยแหละ นะครับการที่เรากลับฝั่งของสมการเนี่ย เพื่อที่จะย้ายบางอย่าง จากที่มันเคยอยู่ฝั่งบวกตรงนี้ มันก็อยู่ฝั่งตรงนี้แทนมันก็จะมีเครื่องหมายที่ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมไอ้ค่าตรงนี้จากเป็นลบก็กลายเป็นบวก เป็นการกลับเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อเรามีสมการที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอามาบวกกันตรงนี้ คุณจะต้องเอามาบวกกันด้วยตรงนี้ก็บวกกันเวลาบวกกัน นะครับให้ดูเส้น ที่แสดงลูกศร คล้ายๆกับเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เราแบ่งมัน ถ้ามันอยู่กันคนละฝั่งด้านซ้ายของเครื่องหมายลูกศร นะครับถ้าคุณเอามารวมกัน มันก็อยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วนสารที่อยู่ด้านขวาของเครื่องหมายลูกศรเอามารวมกันก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน ถ้ามันมีสารใดก็ตามที่อยู่กันคนละฝั่ง เราสามารถตัดทิ้งได้ซึ่งในกรณีนี้เราสามารถตัดทิ้งอะไรได้บ้าง เราจะเห็นว่า ตัวนี้ กับตัวนี้อยู่คนละฝั่ง ตัดทิ้งถูกไหม ตัวนี้กับตัวนี้อยู่คนละฝั่งตัดทิ้งได้ดังนั้นเมื่อคุณนำสองสมการนี้มารวมกัน จะได้สมการสุทธิเป็นอันนี้ ก็คือจะมีตัวนี้อยู่ฝั่งด้านซ้ายดึงลงมา ตัวนี้อยู่ฝั่งด้านขวาของเครื่องหมายลูกศรดึงลงมา เดลต้า H ใหม่ตรงนี้ก็เกิดจากการที่เอาสองขั้นนี้ มารวมกันได้เป็นค่านี้ นะครับเครื่องหมาย เราก็ต้องพิจารณาด้วยถ้านี้เป็นลบ นี้เป็นบวกเอามารวมกันเครื่องหมายบวกกับลบเจอกันก็มีการหักล้างกันได้เท่ากับเท่านี้ ออกมา ลบ 44.0 กิโลจูลตรงนี้กระบวนการที่คุณเห็นเนี่ยเป็นการที่นำสมการย่อยๆ เอามารวมกันเพื่อเกิดเป็นสมการผลลัพธ์ของปฏิกิริยา ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับทีนี้การเปลี่ยนแปลง enthalpy เนี่ยเวลาที่เรามีการนำสมการเคมี หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราสนใจ แล้วต้องการเปรียบเทียบใช่ไหม เราจะต้องมีการระบุสภาวะเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบหรือติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราสนใจนะครับสภาวะที่เขาจะใช้ในการพิจารณาการเปลี่ยนแปลง enthalpy เนี่ย เขาจะมีสภาวะหนึ่งเรียกว่าสภาวะมาตรฐาน โดยที่ค่าการเปลี่ยนแปลง enthalpy ที่สภาวะมาตรฐานจะต้องมีสัญลักษณ์ คล้ายๆกับองศาตรงนี้ กลมๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณจะมีการระบุเป็นแบบนี้ delta H แล้วก็มีกลมๆตรงนี้ delta H 0 ก็ได้เรียกแบบนี้ก็ได้ไม่ผิด นะครับ เพื่อที่เราจะได้ระบุว่า อันนี้นะเป็นค่าที่สภาวะมาตรฐาน ซึ่งเขาระบุไว้ว่ามันเป็นค่าที่มีความดัน 1 ATM นะครับ และบางทีเขาจะพูดถึงอุณหภูมิด้วย ว่าเป็นที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปตรงที่ความดัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีสมการการเผาไหม้ของมีเทนจำนวน 1 โมลที่สภาวะมาตรฐาน จะมีสมการแสดงดังนี้ และคุณจะมี delta H ที่ระบุไว้ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงเครื่องหมายตรงนี้ delta H 0อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสภาวะมาตรฐาน แต่มันจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมอยู่ด้านล่างก็คือตรงนี้ 298 ตรงนี้เป็นอุณหภูมิ นะครับ อุณหภูมิตรงนี้มันอาจจะสามารถเปลี่ยนได้ เช่นถ้าคุณศึกษาสภาวะมาตรฐานที่อุณหภูมิอื่นๆ อาจจะเป็นอุณหภูมิ เท่าไหร่ล่ะ 30 องศาเซลเซียสก็ได้ ไอ้298 ตรงนี้มันคือ 25 องศาเซลเซียสนะครับ หรือถ้าคุณสนใจ 30 องศาเซลเซียส คุณก็ต้องเปลี่ยนเลข 298 ตรงนี้ เป็นตัวอื่น นะครับ 30 องศาเซลเซียสมันจะเป็นบวก 273 ก็เป็น 303 เคลวิน คุณก็ต้องห้อยเลข 303 ไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้ว ถ้าตรงนี้มันเป็น 25 องศาเซลเซียสเนี่ย 298 เราไม่จำเป็นจะต้องระบุเลขนะครับ ถ้าคุณเขียนออกมาเป็น delta H 0 แบบนี้ มีค่าเท่ากับอันนี้ ผมก็รู้ทันทีว่าค่าตรงนี้มันเป็นค่าที่ 298 เคลวิน นะครับ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิอื่น เช่นถ้าเป็น 303 เคลวิน คุณจะต้องระบุ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการคำนวณการเปลี่ยนแปลง enthalpy delta H นะครับ การเปลี่ยนแปลงคือ delta enthalpy คือ H สัญลักษณ์คือนี้ นะครับ การที่เราจะพิจารณาการเปลี่ยนแปลง enthalpy เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้อุปกรณ์การทดลองเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าคุณเคยเรียนเรื่องเทอร์โมเคมีมาแล้วนะครับ ก็สัญลักษณ์ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแก้วที่เรียกว่าแคลอรี่มิเตอร์ หรือถ้าใคร นะครับนิสิตที่จะมาได้เรียนวิชาเคมีเชิงฟิสิกส์คุณอาจจะได้ใช้ bomb calorimeter ที่เป็นแบบนี้ อันนี้จะมีความซับซ้อนมากกว่า นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้หาการเปลี่ยนแปลง enthalpy ได้นะครับ เขาจะ หาการเปลี่ยนแปลง enthalpy โดยทำการวัดปริมาณความร้อนภายในระบบ นะครับ ความร้อนภายในระบบเนี่ยก็คือดูง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณจะเห็นง่ายๆแล้วคือคุณมีเทอร์โมมิเตอร์ แล้วดูซิว่าเมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้น อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร เอาข้อมูลจากตรงนั้นมาช่วยในการวิเคราะห์ การวัดปริมาณความร้อนนะครับ ทีนี้สาเหตุที่เขาจะต้องมาพิจารณาการคำนวณการเปลี่ยนแปลง enthalpy เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังสนใจอยู่เนี่ย เช่นปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาคุณไม่สามารถวัดการเปลี่ยนปริมาณความร้อนได้โดยตรง เพราะมันยากนะครับ แต่คุณสามารถวัดการเปลี่ยนปริมาณความร้อนในแต่ละขั้นตอนย่อยๆออกมาได้นะครับ ขั้นตอนเหล่านั้นมันอาจจะง่ายกว่า พอคุณมีขั้นตอนเหล่านั้นเสร็จ คุณเอาขั้นตอนต่างๆ ซึ่งมีสมการเคมีระบุไว้ คุณเอาสมการเคมีต่างๆ เหล่านั้นมารวมกัน คุณอาจจะได้สมการเคมีหลัก ยกตัวอย่างเช่น การวัดปริมาณความร้อนของปฏิกิริยาตรงนี้แกรไฟต์ไปเป็นเพชรนะครับ จากตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ เขาไม่สามารถวัดความร้อนที่เกิดได้จากการทดลอง เขาจึงต้องหา delta H ของปฏิกิริยาโดยใช้กฎของ Hess ซึ่งกฎของ Hess ก็จะพิจารณาได้โดยมีขั้นตอนย่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน